ใช่ไหม
ต้องพี่ต้องอย่างนี้เลยไหมไม่ใช่ยังไงดี
ได้ได้ค่ะ
ยังไงดีคะ
เอาเอาลงมาหน่อยนิดนึงก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยรอ insert ก็ได้ครับ
อ๋อเหรอเหรออ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยรอ insert ทีเดียวดีกว่า
นั้นมือยังไงดีอ่ะอันนี้พี่
มันจะเมื่อยนะ
ไม่ได้พี่ถือได้พี่ถือได้อ่ะถืออย่างนี้ก็ได้ insert อีกทีเนาะ
โอเคนะคะ
ครับ
ค่ะ รับรางวัลในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจมากเพราะว่ารางวัลในวันนี้เนี่ยเป็นรางวัลเอ่อ Mommy Choice เนาะก็เป็นรางวัลที่แม่มากกว่าหมื่นคนเลือกเรามาค่ะ
ในตัวส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช่เป็นเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์น้ำหัวปลีค่ะน้ำหัวปลีของเราเนี่ยชื่อแบรนด์ก็ชื่อ Milk Plus and More ค่ะเราก็ทำมาสี่ปีแล้วทำมาพอสมควรแล้วแล้วก็ก็ดีใจมากที่แม่ๆเลือกเราค่ะ
ค่ะในช่วงกระแสโควิดเป็นไงบ้างคะเรามีการปรับการตลาดยังไงบ้าง
ก็กระแสโควิดช่วงนี้เราก็มีการปรับการตลาดก็คือเราจะเน้นออนไลน์มากขึ้นจากเดิมที่เน้นออนไลน์อยู่แล้วเนาะอาจจะทำเป็นเหมือนกับ viral แล้วก็ออนไลน์มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อให้แม่ๆเนี่ยเขาก็ ก็คือโควิดเนาะก็คงไม่มีใครออกจากบ้านไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอะเราโชคดีที่ว่าพื้นฐานออนไลน์ของเราอะค่อนข้างดีอยู่แล้วคราวนี้แม่ก็คือแบบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วอะเนาะเออก็จะมีส่วนกระทบนิดหน่อยเรื่องที่ห้างปิดอะไรเงี้ยเพราะเรามีขายที่เซ็นทรัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีส่วนกระทบนิดหน่อยตามช่วงที่ห้างปิดแต่ว่า นับว่าดีมากเลยทีเดียวค่ะ
ในเรื่องของสูตรล่ะคะเรานอกนอกจากสูตรที่เป็นน้ำหัวปลีแล้วมีสูตรอะไรเพิ่มเติมจาก
โอเค ก็ของเราเนี่ยจะมีสูตรน้ำหัวปลีนะคะมีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมขิงมะขามพุทราจีนอะนะคะแล้วก็เราก็จะมีตัวเม็ดด้วยค่ะทั้งสองตัวของเราเนี่ยมีการทำวิจัยร่วมกับมหาลัยมหิดลว่าทานแล้วเนี่ยได้เห็นผลจริงเนาะแล้วก็ถ้าเกิดตอนนี้ทำวิจัยเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าทานแล้วเนี่ยเพิ่มเพิ่มน้ำหนักมากถึงสี่เท่า ถ้ากับเทียบที่แม่ที่ไม่ได้ทานน้ำหัวปลีเลยค่ะ
ค่ะในปีหน้าเราจะมีการผลิตอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้เราก็มีการดูสูตรอยู่เรามีอาหารเด็กค่ะ แล้วเราก็มีเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆขึ้นมาอาจจะเป็นสำหรับแม่ Aging Society หรือว่าแม่พวกผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไงก็คงยังเป็นเน้นกลุ่มแม่เด็กแล้วก็ผู้หญิงอยู่ค่ะ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์เห็นว่า เอ่อในในปีนี้ได้รับรางวัลตัวนี้แล้วปีหน้าเราจะเรื่องเข้าชิงหรือพัฒนาสูตรอะไรอย่างเงี้ยมีเพิ่มไหมคะ
ค่ะ ก็เรามีการที่จะเพิ่มสูตรกันอะนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยจริงๆก็ plan ที่จะออกอีกสักสองสูตรขึ้นมาเพิ่มเติมค่ะอืมสำหรับปีนี้
ค่ะฝากติดตามผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ได้ค่ะฝากติดตาม Milk Plus and More ด้วยนะคะเป็นน้ำหัวปลีสกัดเข้มข้นผสมอินทผลัมค่ะสำหรับแม่ให้นมแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ทุกๆคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะจริงๆเนี่ยสามารถทานได้ทุกคนในกลุ่มเลยนะอย่างเช่นตัวมะขามอย่างเงี้ยก็คือช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยตัวขิงก็ช่วยเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็มีตัวพุทราจีนที่บำรุงเลือดได้ดีมากๆค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Milk Plus and More ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ช่องทางไปแล้วช่องทางการติดต่อ
โอเค
สั่งซื้อ
โอเคช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะคะก็เข้าไปดูได้เลยค่ะที่ Facebook นะคะ Milk Plus and More นะคะน้ำหัวปลีสกัดเข้มข้นผสมอินทผลัมเข้าไปดูได้ใน Facebook นะคะแล้ว ไอ จี ก็ at sign Milk Plus and More ค่ะหรือว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ at sign Milk Plus and More ค่ะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยแล้วกันนะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้า ค่ะยังไงก็ขอฝาก Milk Plus and More ไว้ในอ้อมใจแม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ insert ครับ
ค่ะอินเสิร์ตแป๊บหนึ่งนะคะ